วันนี้นะคะแพรจะพาทุกคนไปกินร้านซีฟู้ดที่สดถูกอร่อยค่ะ อยู่ที่ลาดพร้าว 71 นี่เอง เข้าถนนนาคนิวาสอยู่ตรงข้ามซอยนาคนิวาส 3 เลยนะคะ ร้านนี้มีชื่อว่าอีททะเลใต้ ปกตินะคะ ร้านนี้ตอนเช้าเขาจะเป็นร้านข้าวแกงปักษ์ใต้ค่ะ และตอนเย็นเขาจะแปลงร่างเป็นร้านซีฟู้ดส่วนนี้นะคะจะเป็นเมนูของที่ร้าน และพอมาถึงเขาก็จะเสิร์ฟน้ำจิ้มก่อนเลยค่ะ และทางด้านนี้นะคะ จะเป็นพริกแกงของที่ร้านพริกแกงใต้ตำมือเอง และเมนูแรกที่แพรสั่งนะคะ เป็นเมนูคั่วกลิ้งกุ้งค่ะ เมนูนี้นะคะคือได้เนื้อกุ้งมาเป็นชิ้นๆค่ะ ไม่ใช่กุ้งสับนะคะ แล้วก็จะไม่ผสมเปลือกกับหางกุ้ง และมีความน้ำขลุกขลิกเพราะที่ร้านเขาจะใส่น้ำสต๊อกลงไปผัดด้วย และในจานนะคะจะใส่หัวกุ้งทอดมาให้ด้วยค่ะ รสชาติคั่วกลิ้งออกกลมกล่อมไม่เค็มเกินนะคะ ส่วนเมนูต่อมาเป็นเมนูปูไข่นึ่งนมสด ที่ร้านนี้นะคะแพรชอบตรงที่เขาขายแบบ 1 ตัวด้วยค่ะ ไม่จำเป็นต้องสั่งยกกิโล ซึ่งปูของเขานะคะ ใช้ปูเป็นๆมานึ่งค่ะ ไข่แน่นแล้วก็ปูสดมากๆเลยนะคะ และที่ร้านนี้นะคะ เมนูอบวุ้นเส้นอร่อยมาก วันนี้แพรสั่งเป็นแบบปูไข่นะคะ ปกติเขาจะมีปูเนื้อปูก้อนแล้วก็เมนูกุ้งด้วยค่ะวุ้นเส้นให้มาค่อนข้างเยอะเลย ซึ่งตัวปูที่ใส่มานะคะ สับเป็นชิ้นทานสะดวกดีค่ะ และเมนูต่อมาเป็นเมนูข้าวผัดปูแพรสั่งเป็นจานใหญ่ อันนี้ 260 นะคะซึ่งจานนี้นะคะแพรว่าทานได้ 6-7 คนเลยค่ะ ข้าวผัดผัดมาร่วนดีนะคะ ไม่แฉะเลี่ยน ส่วนจานต่อมานะคะ แพรสั่งเป็นเมนูกุ้งแม่น้ำเผา กุ้งตัวค่อนข้างใหญ่เลยนะคะ หัวมันเยิ้มขนาดประมาณฝ่ามือค่ะ และที่ร้านเขาจะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดรสชาติแซ่บๆมาให้ด้วย น้ำจิ้มเข้มข้นไม่เผ็ดและไม่หวานจนเกินไปนะคะ และที่ร้านนี้นะคะเขาไม่ได้มีแค่อาหารทะเลนะคะเขามีเมนูอาหารใต้ด้วยค่ะ อย่างอันนี้นะคะเป็นใบเหลียงผัดไข่ที่ร้านจะใช้เป็นไข่ไก่ผสมกับไข่เป็ดนะคะ ผัดเสร็จแล้วก็ใส่ใบเหลียงลงไป ปริมาณ 1 จานให้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ซึ่งราคาใบเหลียงผัดไข่นะคะ จานนี้จะตกอยู่ที่ 150 ค่ะทุกคน
ส่วนเมนูนี้นะคะก็เด็ดไม่แพ้กันค่ะ เป็นกุ้งสตอผัดกะปินะคะ เขาใช้เป็นกะปิจากท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ซึ่งกุ้งในจานนะคะตัวค่อนข้างใหญ่เลยค่ะ แนะนำให้เอามาราดกินคู่กับข้าวผัดปูคือเข้ากันดีมากๆเลยนะคะ
และเมนูน้ำๆเขาก็มีนะคะ เป็นพวกแกงส้ม เขาก็จะใช้เป็นพริกแกงใต้ตำมือเองนะคะตัวน้ำแกงส้มคือเปรี้ยวเผ็ดกำลังดีเลยนะคะ ส่วนเมนูนี้เป็นปลากระพงทอดคั่วพริกแกงใต้ค่ะ เขาก็จะใช้เป็นปลากระพงประมาณครึ่งตัวนะคะ เอามาผัดกับเครื่องพริกแกงทานตอนร้อนๆนะคะ ปลาคือกรอบนอกนุ่มในสุดๆค่ะ และพวกเมนูหอยก็จะมีทั้งหอยแครงแบบเป็นๆ หอยหมากเผา หอยแมลงภู่นึ่งนะคะ เอามากินคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็คือเด็ดเลยค่ะ ร้านอีทะเลใต้เปิด 5 โมงเย็นจนถึง 5 ทุ่มเพื่อนๆลองไปทานกันดูนะคะ